สวัสดีค่ะ เก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel นะคะ แล้ววันนี้เก๋ไก๋สไลเดอร์ก็มีหนังสือกว่าจะเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วนะคะทำ YouTube มาหลาย ๆ คนก็อยากจะรู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังมันเป็นยังไง แล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเก๋ไก๋สไลเดอร์คือใคร เล่มนี้บอกเลยว่ามีตั้งแต่แบบยุคเอ่อออฟไลน์ก่อนที่จะมาออนไลน์นะคะ บอกเลยว่าเก๋ทำออนไลน์ใช่ไหมก็หนังสือเล่มนี้มีทุกอย่างมีสากกะเบือยันเรือรบ ตอนแรกหนังสือเล่มนี้ก็จะเปิดตัวตั้งแต่ตอนต้นปีแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรพี่โควิดก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เราเปิดตัวแล้ว ตั้งแต่เปิดตัวหนังสือก็ได้มีการเซ็นลายเซ็น แล้วก็บอกทุกคนว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็สนุกมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าลายเซ็นสวยขึ้นทุกวันค่ะ เพราะว่าฝึกเป็นพันครั้ง ทุกคนที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนของเก๋ก็อยากฝากหนังสือ เพราะว่าตั้งใจทำอ่ะก็อยากจะให้ซื้อไปอ่านกันนะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้น <laughs> ฝากด้วยนะคะ